ทีนี้ เดี๋ยวผมเอาวิธีนี้พูดต่อไปก่อนนะ ถึงแม้เวลาเราเอา point transfer เป็นตัวเลขเดียวมาจากมาเลเซียเนี่ยนะครับ แต่เวลาเอามาเมืองไทยเนี่ยเราก็จูนแต่งได้พอสมควร ซึ่งการจูนแต่งตัวเลขเนี่ยบางคนก็ทำมากทำน้อย แล้วเขาก็จะ ปล่อยให้นักวิจัยเนี่ยมีวิจารณญาณที่จะจูนอะไรตามความสมเหตุสมผลได้อยู่บ้างนะครับ นี้เราก็ลองมาดูว่า 42,000เนี่ยเราจะมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้เป็นตัวเลขของเมืองไทยเนี่ย ด้วยอะไรได้บ้าง ความแตกต่างระหว่างไทยกับมาเลนะ นี่ก็คือ standard ทั่วไปที่ใช้นะครับ 1รายได้มาเลกับรายได้คนไทยไม่เหมือนกันเห็นไหมมาเลเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนิดนึง <laughs> ฐานรายได้ก็สูงกว่า เมื่อคนมีรายได้สูงกว่า willingness to pay เขาก็สูงกว่า คนไทยจนกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตรงนี้หน่อยหนึ่งระหว่างรายได้ประชาชาตินะครับ เดี๋ยวผมแนะนำศัพท์มันมีคำหนึ่งที่ยังไม่ได้ขยายความก็คือตัว PS กับ SS นะครับ ค่อยๆไล่ดูสมการนะ PS เนี่ยแปลว่า policy site นะครับเป็นแหล่งพื้นที่ที่เรากำลังจะมีนโยบายเข้าไป ทำอะไรบางอย่าง เช่นเป็นป่าไม้ที่ ที่ไหนเลย ห้วยขาแข้งป่าเมืองไทยที่เรากำลังจะมาดูว่าเฮ้ยควรจะตัดท่อก๊าซผ่านห้วยขาแข้งไหมเนี่ย นี่คือ policy site ส่วน SS ในที่นี้ study site แปลว่า แหล่งที่เราไปศึกษาแล้วเอาข้อมูลมา ซึ่งกรณีจะเป็นมาเลเซีย เพราะมาเลเซียมีการศึกษามูลค่าป่า 42,000 นี่คือตัวนี้ 42,000 นะหน้าเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ยกมาหน้านี้จะอยู่ตรงนี้ เมื่อเรารู้มูลค่ามาเลเซียและ 42,000 แต่เราจะปรับ 42,000 อีกสักนิดนึงให้มันเป็น มูลค่าห้วยขาแข้ง policy site ของเมืองไทย ถามว่า 42,000 ปรับยังไง ปรับด้วยสูตรพวกนี้ เดี๋ยวค่อยไล่มาทีละคู่นะครับ คู่แรกอย่างเมื่อกี้บอกไปแล้ว เอารายได้มาหารกัน รายได้ไทย รายได้มาเลเซียนะครับ เพราะว่าคนไทยคนมาเลเซีย มีฐานะความเป็นอยู่ไม่เท่ากัน 2 อันนี้อะไร เงินเฟ้อ ไอ้ที่ทำที่มาเลเซียเนี่ยศึกษาไว้ตั้งแต่ปีไหนแล้ว 10 ปีที่แล้วอ้าวก็ต้องอัพด้วย CPI ให้เขาระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้นะครับ 3 อีกตัวหนึ่งที่คนจะ ลืมไม่ให้ลืมหรอกอาจจะทำยากด้วยแล้วก็ลืมด้วยก็คือ ประชากรที่เกี่ยวข้องนะอันนี้ลองดูนะว่าแปลว่าอะไร สมมติผมศึกษาเอาขออนุญาตเปลี่ยนตัวอย่างนิดนึง พื้นที่ปะการังนะครับ ในอ่าวสักแห่งหนึ่งเนี่ย แล้ววิธีศึกษามูลค่าปะการังเนี่ย ผมจะต้องเอาไปคูณกับประชากรแถวๆนั้น เพราะว่าถ้าเกิดทรัพยากรของผมเนี่ย มีคนใช้ประโยชน์เยอะ ประชากรเยอะ มูลค่ามันก็ต้องเยอะ แต่ถ้าเกิดทรัพยากรที่ผมมีอยู่แถวๆนั้นเนี่ยนะครับ มีประชากรในบริเวณนั้นน้อย ประโยชน์มันก็จะน้อยตามไปด้วย อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติช่วยไม่ได้ สมมติอุทยานแห่งชาติอย่างเงี้ย ถ้าอุทยานแห่งชาติคนไปล้านคนกับคนไป4คนอย่างเงี้ยไอ้คนไปล้านคนก็ต้องมูลค่ามากกว่า4คน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูว่า ไอ้อุทยานของ study site เนี่ย ที่เขาเสนอไว้เนี่ยคนมากี่คนนะประชากรเขาเท่าไหร่ แล้วของเราเท่าไหร่ก็ discount ตรงนั้นออกไปให้มันอยู่บนฐานจำนวนประชากรเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น 3 ตัวเนี่ย ปรับด้วยรายได้ ปรับด้วยเงินเฟ้อ ปรับด้วยประชากรและอีกตัวหนึ่งไม่ต้องบอกรู้กันคือปรับด้วยอัตราแลกเปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นมูลค่าที่มาจากต่างประเทศเนี่ย เป็นการปรับแบบพื้นฐานที่จะทำให้ ไอ้42,000เวลาเอามาใช้ในเมืองไทยเนี่ยดูไม่ แปลกตามากนักนะครับ แล้วนอกจากนั้นสิ่งที่เขาจะปรับอีกอันนึง คงไม่ต้องบอกก็คือพวก เชิงกายภาพอ่ะคือถ้าป่าที่อะไรอ่ะ ที่มาเลเซียมันอุดมสมบูรณ์มากกว่า ก็อารมณ์อร่วยให้หน่อยเช่นดูยังไงเอามีเสือกี่ตัวต่อตารางกิโลเมตร <laughs> ก็ดูอ่านง่ายๆอย่างเงี้ยเมืองไทยมีกี่ตัวก็เทียบบัญญัติยางนะครับ หรือป่าที่นู่นพื้นที่ใหญ่กว่าพื้นที่เล็กกว่า แต่อันนี้มันหารมาเป็น1ตารางแล้วก็โอเคเรื่องนั้นก็แล้วไป เพราะฉะนั้นเวลาทำ point transfer เนี่ยก็ต้องหมั่น ปรับค่านิดนึง เพราะถ้าโอนมาดุยๆมันก็จะไม่เหมาะนะครับ
อาจารย์คะอันนี้มันเป็น willingness to pay ต่อคนหรือว่าเป็นรวมคะ
เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนี้แปลว่ารวม ถ้าอย่างนี้แปลว่าต่อคน เพราะว่าก็นี่ไง แต่ถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นหารคนไปด้วยแล้ว บาทต่อ per year per person ตรงนี้ก็ไม่ต้องเอาป๊อปมาคิดแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราทำพวกไอ้ benefit transfer เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพิถีพิถัน เพราะว่าแล้วก็เด็กๆ นักศึกษาบางทีชอบหละหลวมก็คือหน่วยวัด บางคนบอกว่าให้ willingness to pay เท่าไหร่ว่า30,000เอา30,000อะไรว่ามาให้หมด ต่อตารางกิโลเมตร ต่อคนอย่างที่อาจารย์ฝนว่า แล้วอีกอันหนึ่งที่เด็กชอบลืมแล้วเราก็ต้องไล่ว่ามันต่อปีหรือเปล่าหรือต่ออายุ เด็กก็จะบอกไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไม่ได้ อยู่ถาม willingness to pay ก็ต้องถามว่าคุณจ่ายต่อปี หรือตลอดอายุก็คือเนี่ย discounted future เนี่ยรวมแล้วเป็น 42,000นะครับ ก็จะอาจารย์ก็ลองเช็คดู ปี ต่อคนต่อปีแล้วก็ต่อพื้นที่เนี่ยประมาณ 3 ตัวเนี่ยจะต้อง keep track ให้ดีว่าเป็น willingness to pay แบบไหน นี่คือ point transfer นะครับ อีกอันนึง คือจะว่าลืมเขียนก็ไม่เชิงไม่ได้เชิงลืมแต่ขี้เกียจเขียนมากกว่าคือเขาเรียกว่า meta analysis meta analysis หลายคนจะคุ้นเพราะว่ามันเป็นชื่อที่ เอาไปใช้ได้กับในหลาย ๆ เรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง meta analysis ก็คือว่า เรามี valuation study ที่เป็น paper ตีพิมพ์เนี่ย บุ้งกีหนึ่ง50-60 paper แล้วต่างแต่ละชิ้นก็บอกมูลค่าป่าทั้งนั้นเลย ไอ้หนุนไอ้หนุนสูงบ้าง ไอ้นี่ต่ำบ้าง เยอะแยะไปหมด วิธีของ meta analysis ก็คือเอาไอ้50 paper เนี่ยมาย่อยรวมกันให้เป็น1ฟังก์ชันนะครับ วิธีทำก็คือถ้ามี 50 paper ใช่ไหม1 paper ก็จะมีสถานะเป็น 1 observation มูลค่าเท่าไหร่ใช้วิธีอะไรทำที่ไหน อาจารย์ก็จะนึกภาพออกแล้ว จะเป็นเซตของตัวแปรยาวเหยียด paper ที่ 2 มูลค่าป่าเท่าไหร่ใช้วิธีอะไรศึกษาที่ไหนปีไหนคนกระทบกี่คนอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเอา paper พวกนี้มาคล้ายๆกับเซตคอลัมน์ให้มันตรงกัน ให้มันมีตัวแปรเหมือนเหมือนกัน แล้ว run regression ทับ regression อีกทีหนึ่งเขาเรียกว่า meta analysis เพราะฉะนั้นเพราะว่าไอ้ paper พวกนี้มันมีไอ้ตรงนี้มากันอยู่หมดแล้ว เนี่ยมันมีแต่ละ paper จะมี willingness to pay function หมดอยู่หมดแล้ว เพียงแต่ว่าเราเอา willingness to pay function 50 อันของ 50 paper เนี่ยมาเรียงกันใหม่เป็นอีก data set หนึ่งแล้วก็ run regression on top ไปอีกที ก็ถือว่าเหมือนกับเอา paper 50 อันเนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยแบบนักวิชาการ <laughs> นิดหนึ่งก็เรียกว่า meta analysis นะครับ ทีนี้ทั้งหมดก็เป็นภาพของ benefit transfer ก็คือไปขโมยการศึกษาของคนอื่นนะมารวมสรุปผลสังเคราะห์ เพื่อให้ได้มูลค่าที่เหมาะกับห้วยขาแข้งของเรา ถามว่าวิธีอย่างเงี้ย ไหวไหม <laughs> เสียศักดิ์ศรีไหมถ้าจะทำแบบนี้นะครับ ก็จะมี อาจจะพูดได้ 2 แบบ แบบแรกเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวอะไปก๊อปปี้งานเข้ามามันจะไปได้ยังไง สมมตินะเนี่ยไปเอางานมาเลมาบ้าง ไปเอางานของอินโดมาบ้าง แล้วไปโอนมูลค่ามาแล้วเขากับเราคิดเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ทรัพยากรก็ต่างกัน ก็มองว่า benefit transfer เนี่ย ไม่แม่นก็เป็นวิธีแบบโอเค ทีนี้ อีกแนวคิดหนึ่งข้อดีนะ ก็คือยังไงสมมติ benefit transfer ข้อดีข้อที่หนึ่งเลย เร็วนะเร็ว เร็วเนี่ยสำคัญนะโดยเฉพาะกับรัฐบาลไทยนะครับ เพราะรัฐบาลไทยเวลากำหนดนโยบายเนี่ย ใช้เวลาคิดประมาณ 2 วันครึ่ง ไม่เคยคิดอะไรนานกว่านั้นนะครับ เช่นสมมุตินะ จะ มีโครงการอะไรสักโครงการหนึ่งก็จะหมุนโทรศัพท์มาแล้วอาจารย์มิ่งสรร ช่วยผมคำนวณหน่อยสิคุณอภิสิทธิ์โทรมาแล้ว จะตัดถนนข้ามอ่าวไทยลูกกอไก่เนี่ยคุ้มไม่คุ้มนะ ขอเวลาให้เวลา 2 วันอาจารย์มิ่งสรรโทรมาบอกหน่อยอาจารย์มิ่งสรรมีเวลา 2 วัน จะไปทำ travel cost ยังไง <laughs> ในโลกแห่งความเป็นจริงเราอยู่กันอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณกรณ์ก็โทรมาแล้วเนี่ยอะไรนะธนาคารที่ดิน เขาจะเอาเข้าครม.แล้วอยากหาตัวเลขยืนยันอาจารย์มีข้อมูลไหมผมขอพรุ่งนี้ นะครับวันก่อนคุณสาธิตวงศ์หนองเตยก็เนี่ยมาติดต่อเรื่องที่ดินผ่าน TDI อาจารย์ดิดมาคุยหน่อย ช่วยเขียนอะไรให้หน่อยได้ไหมเอา4-5 หน้าผมบอกว่าเอาเมื่อไหร่อาจารย์พรุ่งนี้เย็นแล้วกัน <laughs> เพราะในนักการเมืองไทยเวลามันทำงานแบบนี้เนี่ย เราไม่มีเวลา6เดือนมาทำ CVM Hedonic นะครับมีเวลาแค่ 2-3 วันอย่างดีก็อาทิตย์หนึ่ง ที่จะผลิตข้อมูลให้นักการเมืองเพื่อตอบโจทย์นโยบายว่าครม.จะเอายังไงเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวิธีที่พอจะใช้ได้ก็คือ benefit transfer ที่เราจะ search ในเน็ตนะครับในฐานข้อมูลบางฐานที่มันมีตัวเลขมูลค่าเหล่านี้อยู่ แล้วก็บวกลบคูณหารเสร็จภายใน 24 ชั่วโมงแล้วก็พอที่จะได้ตัวเลขคร่าวๆเพราะฉะนั้นข้อได้เปรียบอันที่1คือเร็วตอบโจทย์เชิงนโยบายพอได้นะครับ2คือใครรู้บ้าง นอกจากเร็วแล้วมันมาคู่กัน ถูกสตางค์ <laughs> ไม่ต้องใช้เงิน 1.5 ล้านนะครับ เพราะว่าวันเดียวเสร็จก็ให้ลูกน้องช่วยนักศึกษาช่วยก็ได้ถ้าทำ CVM นี่ ส่วนใหญ่ก็หลักแสนต้นๆไปปลายล้านอัพ2ล้านเนี่ยนะครับเพราะว่าเก็บตัวอย่างเยอะเป็นร้อยแล้วก็ ต้องใช้งบประมาณกว่าจะเขียน proposal เสร็จเขียนเสร็จก็ไม่รู้จะได้เงินหรือเปล่าโดนอาจารย์เขาว่ามาอีกแล้วทำยังไงดี <laughs> ไอ้อย่างนี้มันก็จะเร็วนะครับ